ตะเวนไปทั่วทุกสารทิศ เขาเป็นคนเล่นไม่มีวันปิดหงุดหงิดเป็นประจำถ้าไม่ได้อย่างใจคิด และสิ่งที่เขาจะทำก็มีในเรื่องกามบิดถ้าคุณไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะบอกให้คุณรู้ถ้าไม่เคยรู้จักให้เปิดกางเกงคุณดูยูฮูยูฮูรู้เลยใช่ไหมครับบุคคลท่านนี้เป็นใครบุคคลท่านนี้รุ่นใหญ่สังคมเมืองไทยยอมรับทหารตำรวจไม่กล้าจับถ้าจับแล้วปวดขมับปรับตัวเก่งมาครับนี่ท่านนี้เขายืดทนได้ทั้งปีสตรีบางท่านวิ่งหนีเขาทำกับหญิงพรหมจารีเมื่อปีที่แล้วก็1,600บางทีแอบฉกทั้งยกแอบยกกระดกยกกระดกยก ฝนตกสกระปรกระวังให้ดีนะน้องนกระวังน้องตกไปถามชูชก กระจูกลางวันมันนอนนิ่ง มันมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มไม่เจรจา งามสง่าน่าหยิบเอามาดม ตกกลางคืนมีหัวกับไข่ ลอยลงไปเที่ยวกินคู่โตม สรรหาแต่หญิงโสมม เน่าเหม็น เป็นอาหาร บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินนานา มันแหละ เจ้าผีกระจู เคารพธงชาติตอนเช้าทั่วผมทำประจำ อีสวุเรียกว่าไอ้ดำ คำสั่งคำว่าดำแต่ว่าใจไม่ดำถามว่ากระจัดทุกเช้ากระโดดให้ผู้หญิงกับไม่ได้มาพูดอำผมเข้าไปมุดเข้าไปล้ำมุดอยู่ในทำลื่นๆเหนียวเหนียวสีมันเหมือนต้มยำแต่ไม่ใช่เรื่องเงื่อนงำนะจ๊ะ ผมจะไม่เท่าใหญ่จำให้ขึ้นใจ6-7 เซนได้ไหมคงประมาณนั้นไง ตัวใครตัวมันแต่ว่านี่ตัวฉัน เบมบานน้องหย่อนยาน สนุกสนาน ชาวบ้านเขาดูว่าผมนั้นคือใคร เขาจะพูดว่า กระจูกลางวันมันนอนนิ่ง มันมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มไม่เจรจา งามสง่าน่าหยิบเอามาดม ตกกลางคืนมีหัวกับไข่ ลอยล่องไปเที่ยวกินคู่โตม สรรหาแต่หญิงโสมม เน่าเหม็นเป็นอาหาร บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินมานะ นั่นแหละ เจ้าผีกระจู๋
จริงหวานจริงนะคะหนูไม่ได้หลอกหนูจะมากลับตัวให้ฟังนะคะหนูไม่ได้บอกหัวมันกลมมีวิถีบางทีหัวมันถลอกไม่ได้หลอกนะคุณพี่โดนไม่กี่ทีแล้วมันจะออก
เข้าใจไหมครับบุคคลท่านนี้เขาเก่าจริง ฟังแล้วมันเริ่มมีสิ่งความจริงสิงสู่มันทำให้จิตหดหู่แต่จิมไม่เคยลบหลู่ใครก็รู้นี่แหละ กระจูกลางวันมันนอนนิ่ง มันมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มไม่เจรจา งามสง่าหน้าหยิบเอามาดม ตกกลางคืนมีหัวกับไข่ ลอยลงไปเที่ยวกินคู่โต สรรหาแต่หญิงโสมม เน่าเหม็น เป็นอาหาร บ้านไหนลูกสาวนอนถลก มันจะไปฉกกินถึงบ้าน ล้วงกินควักกินนานา มันแหละ เจ้าผีกระจู๋